ฟาร์มหมูร้าง น่ากลัว โยโย่สวัสดีครับผมแม่พี่น้องใครที่ดูคลิปผมเลยยังไม่ฟินแต่รู้เพียงว่าวันนี้ผมมาส่งหินหินที่มีราคาถูกหินที่มีราคาถูกไม่ใช่ซื้อเม็ดมาเพาะปลูกแล้วได้หินมันเป็นหินที่มาจากโรงโม่ถ้าบอกราคาแล้วพ่อแม่พี่น้องจะร้องโอ้ร้องโอ้ว่ามันถูกจริงถูกจริงย่อย่อ สวัสดีทุกคนวันนี้ก็ร้านอุดมทรัพย์อุ๊ชิตับเสาปูนคอนกรีตสิทธิบัตรนะครับมาส่งหินให้ลูกค้านะครับผม เป็นหินก่อสร้างวันนี้มากับเด็กๆนะครับผม น้องสตาร์กับน้องสตังนะครับผม นะครับพามาเที่ยวนะครับผม มาดูซิว่าหน้างานเราจะเป็นยังไงนะครับกำลังจะขับรถเข้าไป ส่งหินให้ลูกค้านะครับผม อันนี้เราใช้เฮียบนะครับบริการนะครับผม อีซูซุเฮียบนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ก็เกือบถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วครับผมกำลังจะ ขับเข้าไปนะครับ อู้ฟาร์มหมูข้างหลังนี่ ฟาร์มหมูร้าง น่ากลัว <laughs> น้องสตาร์กลัวกลัวไหม กลัวฟาร์มหมูร้างไหม อู้มีปลาไผ่ด้วยนู่นนู่นปลาไผ่ <laughs> เอานู่นไอ้ดูดิทางเข้าบ้านเขา เอานะครับผม ไปเลยนี่ครับผม วันก่อนมาส่งทรายครับวันนี้มาส่งหินนะครับ แต่นี้ก็เหลือปูนกับวงบ่อนะครับผมทยอยส่งให้นะครับผม นี่ครับหลังนี้แหละครับผมนี่หลังจะถึงนี่นะครับผม
ลิง <laughs> ลิงอยาก
เพราะว่าลูกค้าเขาจะ ทำการย้ายยุ้งนะครับผม ย้ายยุ้งก็เลยต้องใช้ทราย หินปูนแล้วก็วงบ่อนะครับผม เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไป
คนดูลิงมันออกกล้อง มันลิงมันออกกล้อง นุ่นได้นุ่น ได้นุ่น
นู่นใครขึ้นมาเล่นทรายนั่นน่ะ <laughs> เด็กๆแถวนี้บ่ เด็กหรือหมานั่น มาเล่นทราย
หมามั้ง
มันน่าจะหมาแน่นอนเลย
ถ้าเห็นรอยเท้าหมาหรือไม่ก็คนนี่แหละต้องเห็นรอยเท้า ถ่ายข้างหน้าใช่ไหม
ในพี่เขาอ่ะ พี่เขาล่ะ
พี่เขาไม่รู้อยู่ไหน
พูดให้พี่เขา
โอ้แดดแรง
เดี๋ยวดูก่อน ถึงหรือยัง
หมุนล้อด้วย ซามินามินาเอะเอะวักกะวักกะเอ
ทั้งคนทั้งหมาเนี่ยมาเล่นทรายเขาเนี่ยนะ
เอ ฮะ
ทั้งคนทั้งหมามาเล่นทรายเขาเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลย เดี๋ยวถอยนิดนึง
ว้า นี่ยุงอยู่ข้างหน้ายุงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
นายตัวนั้นหรือเปล่า ทรายเขาเละหมดเลย
ตัวไหน
แล้วก็คนผู้ชายคนนั้นน่ะที่เห็น มาจ้องมองเราสงสัยเราไปแล้วมันก็ลงมานะ
ถึงหน้างานเรียบร้อย
ถึงแล้วถึงหน้างานแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูมา
โดนเอ็นนะโอ้
นะครับผม โอ้พี่น้องวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับผม เอา <laughs> ทุลักทุเล เดี๋ยวไปดูนะครับ เมื่อวานมาส่งทรายครับ ไม่รู้หมาเล่นหรือคนเล่นนะครับผมอะไรหมดเลยอู้พี่น้อง ดู หมาหรือคนแบบนี้เนี่ย
หมาเนี่ย
หมาอะไรเนาะหนูดูนะ <laughs> ว้ายดู มันเล่นอะไรหมดเลย น่าจะตัวนั้นแหละครับผมนู่นน่ะ <laughs> นู่น อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม นู่น น่าจะตัวนี้แหละ อ่ะพี่ตัง เดี๋ยวจะเปิดท้ายก่อนครับผม เดี๋ยวหาถุงมือก่อน
ร้อนมากเลย
หามานั่งนี่หามนั่งเล่นอยู่นี่นะมาอยู่ตรงนี้ นั่งเล่นไปเล่นตรงนี้แหละ รออยู่นี่แหละ
เกียร์โดน
ฮะ
อุ้มดุน
นั่งเล่นนั่งเล่น อย่าเพิ่งเปิดท้ายก่อน
ไปท้ายเหรอ
ครับผมถ่ายมาเลย ลบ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 
โอ้โห สวยมาก
นี่ หิน
เหมือนเราจะ
มาเล่นละลายเลยทรายนี่ มาลบเร็วฝุ่นเร็ว
ก็หินอ่อน
บังหำ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
มาถ่ายที่ลมดีกว่าถ่ายตามพ่อ
ยืนนี่ถ่าย ลบลบลบฝุ่นเร็ว
กล้องอ่ะ ฝุ่น
ลบลบฝุ่นมันเยอะลบ
แล้วกล้องล่ะ หลบเด้อ
ยืนนู้นก็ได้ฝุ่นไปยืนทางนู้น
มา
ไปเด้อมามึงจัด
ฝุ่นอ่ะ
ตัวนี้หิน1 ตันกับ600 กิโล นะครับ เราซื้อโดยตรงจากโรงโม่หินก็จะได้ราคาถูก แต่เราคิดแค่ค่าขนส่งนะครับไม่ได้บวกเพิ่มค่าหิน
ตัดเลยไหม ตัดยัง มันเยอะอ่ะ ควันควัน
ปิดก่อนก็ได้ลูก
ฮะ
ปิดก่อน กดแล้วบอก
ถอดกูแล้ว กูแล้ว
ครับผม ส่งทรายนะโอ้ส่งหินนะครับเที่ยวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้จอบนะครับเกลี่ยนะครับผม คือของผมยังไม่มี6 ล้อดำนะครับใช้เฮียบส่งนะครับผมนะครับผมแล้วไปใกล้เคียงวิจับก็รับส่งนะครับซื้อจากแหล่งผลิตโดยตรงนะครับราคาถูกแน่นอนนะครับผม นี่ครับ หิน34หินก่อสร้างนะครับ ตันละ380ถึง390 บาทนะครับผม ตัวนี้1 ตันกับอีก600 กิโลนะครับ อยู่ที่ประมาณ600นะครับ600นิดๆนะครับ600 กว่าบาทเองนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่ง ส่วนทรายนะครับผมอันนี้ส่งเมื่อวันก่อน ทรายนี่ราคา280 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับต่อตันนะครับผมตัวนี้ประมาณตันเป็ดนะครับทราย เราเอามาไว้เมื่อวานนะครับดูหมามาเล่นนะเต็มเลยนะครับผม <laughs> โอ้กว่าจะถึงวันที่1อีกตั้งหลายวันนะครับกลัวจะหมามันจะคุยหมดนะครับผม นี่ครับส่งหินวันนี้นะครับโยโยโยสวัสดีครับผมแม่พี่น้องใครที่ดูคลิปผมเลยยังไม่ฟินแต่รู้เพียงว่าวันนี้ผมมาส่งหินหินที่มีราคาถูกหินที่มีราคาถูกไม่ใช่ซื้อเม็ดมาเพาะปลูกแล้วได้หินมันเป็นหินที่มาจากโรงโม่ถ้าบอกราคาแล้วพ่อแม่พี่น้องจะร้องโอ้ร้องโอ้ว่ามันถูกจริงถูกจริงย่อย่อ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม